มีคนอิจฉาคุณอยู่ คุณรู้ตัวไหมคะ แม่หมอดึงไพ่ห้าใบนะคะเพื่อตั้งหัวข้อในวันนี้เนาะเป็นพลังงานของคนที่ถูกอิจฉาอยู่ค่ะนะคะเขาไม่เพียงแค่อิจฉาคุณเฉยๆนะ เขาอิจฉาคุณแล้วนะคะ เขาติดตามนะส่องมองคุณนะอย่างไม่พริบตาเลยค่ะ คนพวกนี้นะคะเขาส่องมองคุณอยู่ในทุกเช้าค่ำนะส่องมองคุณนะแบบถี่ๆเลย หรือเขา นะอิจฉาคุณมากจนเขานะไม่มีเวลาทำมาหากินแล้วคุณรู้ตัวไหมนะคะหรือเขาพวกนั้นอาจจะเป็น เอฟ ซี ของคุณก็ได้นะคะอิจฉาไปอิจฉามานะคะกลายเป็น เอฟ ซี ที่ต้องติดตามสืบส่องชีวิตของคุณนะคะพลังงานของคุณวันนี้ตอนนี้มีคนอิจฉาคุณอยู่ค่ะคนพวกนั้นเขาอิจฉาอะไรในตัวตนของคุณคะคุณมีดีอะไรให้เขาอิจฉา และคนที่เขาอิจฉาคุณนั้นเขาคิดที่จะทำอะไรกับคุณต่อจากนี้ไปนะคะนอกจากเขาจะสืบส่องมองคุณแล้วเขาจะทำอะไรกับคุณอีกนะคะเดี๋ยวเราให้พลังงานหน้าไพ่สำรับนี้นะคะเปิดดวงเปิดชะตาให้กับคุณต่อจากนี้เป็นต้นไปนะคะพลังงานของคุณนะคะเป็นคนที่มีความสุขสบายนะคะจนน่าอิจฉาจริงๆนะเป็นคนที่มั่งมีด้วยทรัพย์สินแล้วก็เงินทองนะคะมีอยู่มีกินมีเก็บค่ะเป็นคนที่มีทรัพย์มากเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะเป็นบุคคลที่คุณอาจจะไม่ได้สนใจใยดีเขาแล้วค่ะเป็นสังคมเก่าไหมเพื่อนเก่าไหมรักเก่าไหมที่ทำงานเก่าหรือเปล่านะคะพลังงานของพวกเขาสอดส่องแล้วก็มองคุณนะคะไม่ว่าจะเช้าค่ำนะเขาส่องมองคุณถี่มากๆเลยนะคะมีพลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนแล้วก็ชาวธาตุดินนะคะกันพฤษภมังกรนี่คือพลังงานนะคะหัวข้อที่แม่หมอดึงมาให้คุณและตั้งหัวข้อถ้าคุณชอบพลังงานดีๆนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะถ้าไม่ชอบไม่ใช่นะเลื่อนผ่านปล่อยวางนะเลือกรับแต่สิ่งที่เรานะคะฟังแล้วมีความสุขและจรรโลงใจนะแต่คุณไม่ต้องห่วงนะคะคลิปของแม่หมอสร้างมาเพื่อนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนอย่างแน่นอนนะคะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์จงนำทางนะคะในการเปิดไพ่ทำนายดวงและการนะคะเล่าเรื่องในวันนี้ให้กับคุณด้วยนะคะปล่อยให้ไพ่นะคะเล่าเรื่องของคนอิจฉาคุณนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง monna tarot นะคะไม่ใช่เหตุบังเอิญที่เรามาเจอกันอย่างแน่นอนค่ะเพราะบุญพาวาสนาส่งให้เรานั้นนะต้องมาเจอกันทั้งคุณและแม่หมอนะ พลังงานของคุณนะวันนี้ตอนนี้เป็นอย่างไรคะมีอะไรดีให้คนอิจฉาคะโหพลังงานเก้าถ้วยขึ้นเหมือนเดิมเนาะตัวตนเป็นเก้าถ้วยอะเป็นคนที่มีความสุขสมบูรณ์นะคะเป็นคนที่เจ้าสำราญและมีเสน่ห์มากๆเลยนะคุณเป็นคนที่มีความสุขและมีเสน่ห์มากๆนะตอนนี้เวลานี้คุณรู้ตัวไหมคะคนที่มีความสุขคนที่เติมเต็มความสุขให้กับตัวเองได้นะคะเสน่ห์ออร่ามันจะถูกเปล่งประกายออกมาจากภายในค่ะใจของคุณสุขนะร่างกายของคุณนะผิวพรรณของคุณก็จะผ่องพรรณมากๆอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะอยู่ในจุดที่คุณนะไม่ต้องที่จะไปดิ้นรนหรือแข่งกับใครอีกแล้วค่ะ สุขด้วยด้วยความสามารถสุขด้วยใจสุขด้วยพลังภายในของคุณนะและคุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคุณอยู่ในพื้นที่ของคุณอยู่ในจุดที่คุณอยู่ณตอนนี้เวลานี้นะได้ดีมากๆมันดูสง่างามมากๆเลยนะคะมีคนมากมายนะคะเขาอิจฉาในความสุขของคุณนะอ่านะคะคุณอาจจะไม่ทุกข์ร้อนกับใครแล้วนะเวลานี้ตอนนี้คุณไม่ได้ไปสืบส่องมองใครแล้วค่ะนะคุณไม่สนใจด้วยซ้ำว่าคนที่เขาอิจฉาคุณนั้นเขาจะอิจฉาคุณเรื่องอะไรคุณใช้ชีวิตของคุณอย่างดีและมีความสุขนะคะพัฒนาตัวเองพัฒนางานของคุณก่อให้เกิดการเงินการงานที่ดีมากๆและช่วงนี้เวลานี้นะคะคุณอาจจะเปลี่ยนทัศนคติของคุณนะคะมีพลังงานของมีพลังของเชิงบวกมากขึ้น นะทำให้คุณดูว่าคุณมีเสน่ห์มากๆนะรูปลักษณ์รูปกายของคุณมีเสน่ห์ค่ะการแต่งเนื้อแต่งตัวของคุณก็ดูดีมากๆนะตอนนี้เวลานี้นะคะรูปลักษณ์รูปกายของคุณก็สง่างามมากๆคุณดูสง่างามดูเป็นคนที่ทรงคุณค่าและนะมีความสุขความสำราญในชีวิตจนทำให้คนเขานะรู้สึกอิจฉาคุณอยู่ในจุดที่ใครๆก็อยากนะเป็นเหมือนคุณ แต่คุณนะไม่ได้แข่งกับใครคุณไม่ได้สนใจใครคุณ no สน no care คุณอยู่ตรงนั้นอย่างมีความสุขนะคะ เนี่ยเป็นพลังงานของคุณนะคุณเป็นอย่างนี้ไหมพลังงานของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนมีความสุขจนคนอิจฉานะคะความสุขรอบด้านความสุขในพื้นที่นะคะเป็นคนที่มีความ abundance มากๆเลยนะมีอยู่มีกินมีความมั่นคงนะหน้าที่การงานมั่นคงอะนะคะอยู่แบบมีความสุขให้คนมันอิจฉาเออนะนี่คือพลังงานไพ่ใบแรกของคุณนะคะก็ดูน่าอิจฉาอยู่นะพลังงานของหนึ่งถ้วยนะคะวันนี้โดดเด่นชาวธาตุน้ำนะคะกรกฎพิจิกมีนเป็นคนที่ได้รับโอกาสดีๆนะคุณจะเป็นคนที่ถูกรักจากผู้คนมากมายค่ะ คนที่เขาอิจฉาคุณเขาอยากอยู่ในจุดเดียวกับคุณนะคะอยากมีความสุขและสง่างามอย่างคุณมากๆอยากได้รับโอกาสนะคะได้รับคำชื่นชมณตอนนี้เวลานี้แม่หมอมองว่าจุดที่คุณอยู่มีผู้คนมากมายที่เขาชื่นชมชื่นชอบคุณนะมีผู้คนมากมายที่เขาให้การสนับสนุนและยกย่องให้คุณเป็น number one ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่ณตอนนี้เวลานี้ คุณอาจจะเป็นตัวพ่อตัวแม่นะในเรื่องของการแต่งตัวก็ได้นะพลังงานของเก้าถ้วยเนี่ยนะคะคุณแต่งตัวเก่งคุณดูมีเสน่ห์นะคะคุณดูเป็นคนที่แมทเสื้อผ้าหน้าผมได้ดีมากๆเลย เสน่ห์ทางกายของคุณนะทำให้คนเขาอยากเข้าหา ทำให้คนอยากชิดใกล้ค่ะทำให้คนอยากแจกขนมจีบสำหรับคนโสดระวังนิดนึงนะอาจจะมีคนนะแย่งกันแจกขนมจีบคุณมากมายจนทำให้คนอิจฉาก็ได้แม้กระทั่งคุณเป็นคนที่มีคู่นะคะอยู่แล้วก็ให้ใจแข็งเอาไว้นะพอช่วงนี้เวลานี้เสน่ห์ของคุณแรงมากๆเลยนะคะมีผู้คนรักนะคะบางคนก็คิดมากกว่าเพื่อนพี่น้องนะอยากเป็นคู่ครองอยากครองใจคุณนั่นเอง พลังงานของคุณนะคะเป็นคนที่ไม่ได้เจ้าชู้หรอกแต่มันดูเจ้าชู้ค่ะเพราะว่าคุณเป็นคนอุปนิสัยดีนะใจคอดี พูดคุยกับคนได้ง่าย คนเข้าหาได้ง่าย แล้วก็นะคะเขาอกเข้าใจคนได้ดีมากๆเลยเนาะเออเป็นคนอบอุ่นนะพลังงานของคุณเป็นคนที่ดูแลอบอุ่นมากๆเลยนะนะคะเป็นคนที่แบบจิตใจดีอะ ด้วยความที่คุณเป็นคนที่พูดคุยกับคนง่ายนะคะสนิทสนมกับคนง่าย ก็อาจจะทำให้คนเขาคิดไปไกลมากกว่าเพื่อนก็ได้นะแต่ได้มองเห็นถึงความหนักแน่นของคุณสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคุณไม่ได้ตั้งใจที่จะหว่านเสน่ห์หรอกแต่นะคะเสน่ห์ของคุณมันเป็นตราตรึงใจของใครหลายคนทำให้เขานะคะอยากครอบครองอยากเป็นเจ้าของอาจจะแค่คิดนะคะอยู่ในใจลึกๆซ่อนเอาไว้นะคะโอ้ยคนคนนี้เห็นแล้วรู้สึกว่ามีเสน่ห์จังเลยนะน่ารักน่าหลงใหลจริงๆอืมวันนี้แต่งตัวสวยจังเลยนะคะคนมีคนหลายๆคนเขาก็ชื่นชมคุณนะนะในเรื่องของการแต่งตัวเฮ้ยคุณดูแต่งตัวสวยอยากแมทเสื้อผ้าแล้วสวยเหมือนคุณจังเลยบางคนเขาแอบดูคุณอยู่นะเขาแอบดูว่าคุณใส่เสื้อผ้าแบรนด์อะไรนะคะสะพายกระเป๋าอะไรนะคะเวลาคุณไปเที่ยวเนี้ยเขาชอบแอบส่องโซเชียลคุณนะว่าคุณโพสต์รูปอะไรคุณไปเที่ยวอะไรหรือคุณแต่งชุดอะไร นะวันต่อไปคุณไปดูคุณไปดูโซเชียลเขานะก็อาจจะโพสต์รูปใส่รองเท้านะคะเสื้อผ้าหน้าผมคล้ายคลึงกับคุณก็ได้นะคะเพราะคุณเป็นไอดอลให้กับเขาเหมือนกันเนาะบางคนอิจฉานะคะอิจฉาคุณมากๆแต่ก็ไม่รู้ตัวว่าเขานะคะทำอะไรหลายๆอย่างเหมือนคุณ ทำตามคุณนั่นเองนะคะเพราะเขาโดนมนต์สะกดจากคุณค่ะคุณมีเสน่ห์ที่เป็นเหมือนมนต์สะกดนะคะที่ทำให้คนอิจฉาก็หลงที่ทำอะไรหลายๆอย่างเหมือนคุณนะเขาหลงชื่นชมคุณในใจนะคะแต่เขาไม่สามารถที่จะถูกชื่นชมอย่างคุณได้เขาก็เลยรู้สึกอิจฉาเขาก็เลยต้องแอบทำนะคะทำอะไรที่ตามคุณหลายๆอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมการแมทเสื้อผ้าหรือไปเที่ยวในสถานที่ที่คุณเพิ่งอัพรูปเพิ่งไปเที่ยวมาก็ได้นะคะคุณเป็นคนที่มีความสุขนะจนทำให้คนมีอิจฉาและเป็นคนที่มีเสน่ห์จนทำให้มีคนอิจฉาคนที่เขาอิจฉาคุณนะเขาก็ส่องมองคุณนะติดตามคุณดูทุก โพสต์ดูทุกไลฟ์ดูทุกสิ่งทุกอย่าง อืมนะแล้วแอบไปทำตามคุณด้วยนะถ้าคุณเปลี่ยนสีผมเขาอาจจะนะคะ เนี่ยสีผมนะคะทำเกี่ยวกับเรื่องสีผมอุ้ยสวยเนาะพลังงานของคุณสวยงามมากๆเลยอ่ะเขาอาจจะทำตามคุณในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะทำผมเอยนะคะเครื่องประดับเอยเสื้อผ้าเอยอะไรอย่างเงี้ยเออรองทงรองเท้าทุกอย่าง คนที่เขาอิจฉาคุณเขาส่องมองคุณหนักมากนะเขาแอบติดตามคุณหนักมากๆเลยนะ เขาเผลอมีความสุขเวลาดูคุณด้วยอ่ะ เหมือนคุณมีพลังงานบวกเยอะมากคุณแบ่งพลังงานบวกให้กับพวกเขาอะนะคะไม่ว่าจะเป็นแคปชั่นนะคะในในความสุขของคุณหรือใดๆอย่างเงี้ยเออนะคะอิจฉาอยากเป็นเหมือนแต่แต่บางทีก็รู้สึกว่าเออนะคะชอบอะมีความสบายใจคุณทำให้คนอิจฉาคุณบางครั้งเขาก็เผลอสบายใจนะคะ มันมันเป็นความมันเป็นพลังบวกมันเป็นมหาเสน่ห์เป็นมนต์เสน่ห์ที่คุณมีอ่ะเหมือนเสน่ห์ทางกายภาพของคุณอ่ะมันไปสะกดจิตสะกดใจให้คนที่อิจฉาก็ยังเผลอเผลอชอบเผลอชมเผลอรักนะคะรู้ตัวอีกทีตื่นตื่นตื่นนะคะเออมาอิจฉาต่อดีกว่าแบบนี้ก็มีเนาะเป็นพลังงานของคนอิจฉาแบบน่ารักน่ารักนะแม่หมอมองว่านะไม่ได้ไม่ได้ร้ายกาจอะไรนี่ไพ่สองใบอยู่เลยเนาะยังไม่มีความร้ายกาจเดี๋ยวเราเปิดต่อไปเรื่อยๆนะคะ สิบใบนั่นแหละนะ สิบใบนั่นแหละหมอพูดที่สิบใบนี่ใบที่สามนะคะพลังงานของ The Sun คุณอาจจะเป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์ก็ได้นะหุยคุณคุณมีเสน่ห์มากๆเลยนะคุณเป็นจุดเด่นคุณคือแสงสว่างตอนนี้นะคะแสงมันทอมาที่คุณแล้วนะแสงสว่างมันทอมาที่คุณแล้วนะความเจิดจรัสชื่อเสียงนะคะความสดใส คุณอาจจะดูเด็กนะคนที่เขาอิจฉาคุณอาจจะเป็นเพื่อนร่วมรุ่นของคุณก็ได้นะเออคนที่อายุเท่ากันกับคุณแต่นะคะหน้าเขาไปก่อนอายุก็ได้นะพลังงานของคุณนี่นะคะอายุไปละหน้าคุณยังไม่ไปเลยนะคะหน้าเพิ่งจะอายี่สิบต้นๆนะตอนนี้อาจจะสามสิบสี่สิบแล้วก็ได้นะพลังงานของคนที่ดูนะคะหน้าเด็กอ่อนโยนอ่อนเยาว์ค่ะเออเป็นคนที่มีเสน่ห์ไพ่แห่งมหาเสน่ห์เกิดขึ้นถึงสามใบแล้วนะ แล้วพลังงานของคุณนี่นะคะเป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นคนที่มีจุดเด่นอะเหมือนคุณดึงจุดเด่นของคุณออกมาแล้วทำให้คนเขาพูดถึงค่ะ นะคุณอาจจะมีชื่อเสียงมากๆในสื่อโซเชียลออนไลน์นะมีคนติดตามคุณมากๆในโซเชียลออนไลน์นะถึงคุณอาจจะไม่เห็นยอดไลค์ ยอดกดแชร์คอมเมนต์นะคะ ก็คนมันอิจฉาส่องมองทุกโพสต์ นะติดตามทุกโพสต์เช้าคุณโพสต์อะไรค่ำคุณโพสต์อะไรติดตามหมดแต่มันอิจฉามันกดไลค์ไม่ได้ เออมันคอมเมนต์ไม่ได้อะแต่มันแอบดูอยู่ไงดูอยู่นะแอบทำตามอยู่เออนะคะพลังงานของคุณเป็นเช่นนั้นเลยนะอืมนะคะแล้วคุณก็มีชื่อเสียงในวงสังคมของคุณด้วยนะในกลุ่มเพื่อนของคุณในกลุ่มงานของคุณค่ะ คนที่เขาอิจฉาคุณนะก็เป็นคนที่อยู่ในกลุ่มสังคมในกลุ่มงานของคุณนั่นแหละ ต่อหน้าคุณก็อาจจะชื่นชมคุณก็ได้นะโอ้วันนี้แต่งตัวน่ารักจังเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ย ใส่ของปลอมหรือเปล่าเออมีเหน็บมีแนมคุณอยู่เสมอคุณอาจจะรู้ก็ได้นะแต่คุณก็ no สน no care ค่ะอาจจะบอกเขาไปว่ามันขึ้นอยู่กับไม้แขวนนะคะพอไม้แขวนอย่างคุณนั้นนะมันดูดีมันดูมีราคามากๆต่อให้ใส่ของปลอมหรือต่อให้ใส่ของราคาตลาดนัดสี่สิบห้าสิบมันก็ดูเป็นมันก็ทำให้นะคะเอ่อเสื้อผ้าที่คุณใส่สวมใส่อ่ะมันดูมีราคาก็ได้นะอืมนะ พลังงานของคุณอ่ะเป็นพลังงานของคนที่มันโดดเด่นที่สุดในกลุ่มของคุณนะในกลุ่มงานของคุณในวงสังคมของคุณ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสังคมไหนอยู่ในกลุ่มไหน นะคุณจะถูกมองเห็นเป็นคนแรก โอ้เสน่ห์ราศีออร่ามันจับแสงสว่างมันส่องเหมือนคุณอยู่บนเวทีแล้วสปอตไลท์มันส่องมาที่คุณคนเดียวเลยอะ เออนะแสงมันส่องมาที่คุณช่วงนี้เจอจรัสไม่ต้องวิ่งหาแสงค่ะแสงวิ่งหาคุณนะ คุณอยู่ไหนนะเดี๋ยวพลังงานแสงจะส่องให้คุณเองนะพลังงานของพระอาทิตย์เนี่ยเป็นคนที่เป็นสนามนะสนามดึงดูดดึงดูดคนสนใจดึงดูดให้คนรักนะเสน่ห์ร้อนแรงร้อนแรงดั่งพระอาทิตย์อ๋อนะ พลังงานโดดเด่นมากๆเหมือนคุณจะประสบความสำเร็จอะไรเร็วๆนี้ด้วยนะ หรือบางคนประสบความสำเร็จแล้วมีชื่อเสียงมากๆแล้วก็ได้อาจจะเป็นในสายงานสายอาชีพของคุณก็ได้นะนะ ธุรกิจการงานของคุณนะคะเติบโตจนคนอิจฉาแม้กระทั่งคนที่เขานะคะทำธุรกิจการงานเดียวกับคุณเขาก็สงสัยค่ะ เฮ้ยทำไมตอนนี้ลูกค้าซบเซาจังเลยทำไมคุณดูนะคะปัวปังส่วนกระแสมากๆเลยนะคะหรือถ้าคุณทำนะคะทำงานอยู่ในออฟฟิศนะคะ เพื่อนร่วมงานของคุณทีมงานอื่นของคุณเขาอาจจะยังทำยอดไม่ได้นะคะปิดยอดไม่ได้แต่คุณนี่คือแบบโอ้โหปิดได้ทะลุฟ้าไปเลยนะช่วงนี้เวลานี้ดวงมันบรรเจิดมากๆนะ มันเป็นคนที่แบบว่า โอ้ทำให้คนเขารู้สึกอะ ว่าทำไมคุณโดดเด่นนะคะคุณโด่งดังมีชื่อเสียงนะพลังงานของคุณมันข้ามหน้าข้ามตาคนที่เขาอิจฉาด้วยนะคนคนนั้นเขาอาจจะเคยนะคะเป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือเป็นคนเก่า ที่เขานะคะได้รับการยกย่องอยู่ตลอดเวลาณวันนี้ตอนนี้คลื่นลูกใหม่อย่างคุณนะมันโดดเด่นมากๆพลังงานของคุณมันเป็นพลังงานของความสดใสความโดดเด่นความคิดใหม่ๆการคิดนอกกรอบวิสัยทัศน์ความคิดบางสิ่งบางอย่างของคุณมันฉีกแหวกแนวมากๆมันเป็นจุดสนใจมันสร้างความสนใจมากๆเลยนะคะ ถ้าเขาเคยนะคะถูกนิยมชมชอบมาก่อนนะตอนนี้เวลานี้คุณโดดเด่นจนคุณเป็นลมเขาได้ ทำให้เขารู้สึกแบบโอ้อิจฉาแล้วก็นะคะ มีความรู้สึกแบบเกลียดชังเออนะเขาก็เลยต้องติดตามส่องมองคุณนะสื่อโซเชียลออนไลน์ของคุณยังเป็นหลักอยู่ นะคนคนนี้เขาติดตามคุณนะทุกอย่างเลยอย่างที่แม่หมอบอกติดตามแล้วนะคะ เผลอตัวเผลอใจ เผลอชื่นชมคุณก็มีนะเออคุณก็เก่งจริงอะเนาะคุณก็เออคุณก็สดใสเออคุณก็สวยคุณก็ลองเฮ้ยลองซื้อเสื้อผ้าอย่างคุณมาใส่ดีกว่าลองซื้อกระเป๋าแบบคุณมาดีกว่าลองซื้อรองเท้าแบบคุณดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะพลังงานของคุณนะทำให้คนอิจฉานี่คอยตามได้เหมือนกันนะเออนะคะเดี๋ยวดูไพ่ใบต่อไปนะคะเป็นอย่างไรอีกนะ ใครเขาอิจฉาคุณนะอิจฉาคุณทำไมอีกนะ เป็นพลังงานของไฮโลเพนค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะคุณเป็นคนที่ผู้คนเคารพรักมากๆเลยนะเออคุณอาจจะเป็นที่ปรึกษาให้กับใครได้หลายคน นะคะคุณอาจจะเก่งในเรื่องของคำพูดคำสอน นะมีคำแนะนำให้กับผู้คนและผู้คนเชื่อถือคุณมากๆเลยนะ คุณมีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะไม่ว่าคุณจะดูเด็กดูใสอะนะหรือคุณอาจจะเป็นเด็กกว่าเขาก็ได้เป็นคนที่เป็นน้องของคนที่อิจฉาคุณก็ได้อายุน้อยกว่ามาเริ่มงานนี้ทีหลังเขามาในสายงานสายอาชีพนี้ทีหลังเขาแต่คุณโดดเด่นมีผู้คนเคารพรักแล้วก็นับถือคุณอย่างมาก อาจเป็นพลังงานของคนที่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะไปเป็นที่ปรึกษาไปเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นเจ้านายและทำให้คนเคารพรัก คำหน้าคำตาพลังงานของคุณโดดเด่นคำหน้าคำตาได้รับการนับถือได้รับการยกย่องแบบคำหน้าคำตามากๆไม่ว่าใครจะมีปัญหานะคะหรือทุกข์ร้อนอะไรเขาคิดถึงคุณนะคะก่อนที่คิดถึงเขาวิ่งมาปรึกษาคุณนะเพราะคุณเป็นคนที่บริสุทธิ์ใจเป็นคนที่น้ำใสใจจริงนะช่วยเหลือคนช่วยเหลือจริง อืมนะคะเป็นผู้รู้นะคุณนะเป็นคนที่ ศึกษาหาความรู้หรือประสบความสำเร็จในชีวิตมาแล้วนะได้อยู่ในฐานะที่นะคะมั่นคงตำแหน่งที่ใหญ่โตหรือเป็นเจ้าของกิจการที่มั่นคงและใหญ่โตก็ได้ จนทำให้คนเขาต้องการเข้าหาขอคำปรึกษาขอคำแนะนำจากคุณนะมันข้ามหน้าข้ามตาคนที่เขารู้สึกอิจฉาคุณนะเพราะเขานะอาจจะเคยอยู่ในจุดนั้นมาก่อนแต่ณเวลาเนี้ยคุณเป็นคลื่นลูกใหม่ที่ทำให้เขานะคะนิ่งไปเลยนะคะไม่มีคนเข้าหาเขาเหมือนเมื่อก่อนแล้วก็ได้ นะในการปรึกษาในการเข้าหาคุณคุณก็ช่วยเหลือเขาด้วยน้ำใสใจจริงนะคะ ไม่ไม่หลอกลวงไม่เก็บค่าใช้จ่ายอะไรอย่างนี้นะพลังงานของเขาอาจารย์นะคะหลอกลวงเก็บค่าใช้จ่ายหรือนะคะหลอกขายของถ้าเป็นในเรื่องของ เอ่อในเรื่องของอะไรล่ะ การไหว้พระการมู การสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยพลังงานของคนมูก็ได้นะคุณอาจจะโดดเด่นคนคนเขารู้สึกว่าคุณไปมูอะไรมาหรือเปล่าคุณนับถืออะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยเออคุณอาจจะใช้ช่วงเวลา ที่คนศรัทธานะคะ ในการขายของของคุณก็ได้อะแต่คุณก็ไม่ทำ คุณให้คำแนะนำที่ดีไปนะคะแต่คนที่เขาเข้ามาแข่งขันกับคุณเขาอาจจะใช้ในเรื่องของความศรัทธาในการขายในการหาเงินเข้ากระเป๋าจนทำให้ผู้คนเสื่อมศรัทธาและไม่เชื่อมั่นในตัวตนของเขาณตอนนี้เวลานี้พลังงานของคุณนะคะมีคนเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวตนของคุณมากๆคุณช่วยเหลือคนด้วยใจค่ะ นะคุณไม่เห็นแก่ผลประโยชน์ เนาะผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือคุณจะถูกนับหน้าถือตานะแล้วก็ถูกเทิดทูนเชิดชูพลังงานของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้นะจะมีคนเคารพรักคุณอย่างมาก มันล้มพลังงานเก่าๆล้มคนเก่าๆนะคะที่เขาเคยเป็นแบบเนี้ย แต่เขาใช้นะคะความศรัทธาที่คนอื่นมีอ่ะในการขายของเรียกเก็บเงินอะไรประมาณเนี้ยนะคะในการพาไปเรื่องเสียทรัพย์แต่คุณไม่เป็นเช่นนั้น เออนะคะพลังงานของคุณเป็นคนที่น้ำใสใจจริงนะคะมีจิตใจที่ดีมากๆมีจิตใจที่เมตตาอะไรที่ช่วยเหลือคนได้คุณช่วยเหลือด้วยใจจริงมากๆเลยนะคะจะมีคนเคารพนับถือคุณเป็นอย่างมากนะมีคนยกย่องคุณให้เกียรติคุณด้วยนะคะเออพลังงานของคุณเนี่ยแม้ว่าคุณอายุยังน้อยนะคะก็ยังมีคนเอ่อนับหน้าถือตาให้เกียรติคุณนะถ้าคุณบอกว่าคุณอายุยังน้อยแล้วคุณอยู่ในตำแหน่งที่เป็นนะหัวหน้าก็มีคนที่เขาอายุมากกว่าคุณน่ะนะคะแต่เขาก็เคารพในความเป็นคุณนะคะยอมรับในความสามารถของคุณเช่นนั้นเหมือนกัน และพลังงานของคนที่อิจฉานะคะเขาก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรคุณได้หรอกเนาะเพราะว่าพลังงานของคุณมันเป็นคลื่นลูกใหม่และเป็นคนที่แบบว่ามีความเก่งอะนะคะเจริญเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานของตัวเองนะด้วยความเก่งและความสามารถของคุณนะคะคุณอาจจะนะคะก้าวหน้าไปจนคุณก้าว ข้ามคนเก่าๆโดดเด่นกว่าคนเก่าๆคนที่กำลังจะขึ้นตำแหน่งแต่คุณอาจจะมาแซงอย่างเงี้ยนะคะจนทำให้พวกเขาเหล่านั้นรู้สึกอิจฉาคุณนะคะอยู่มาตั้งนานไม่ได้รับเลือกไม่ได้รับการไว้วางใจไม่ได้เลื่อนตำแหน่งแต่คุณนะคะอาจจะมาแป๊บเดียวได้รับเลื่อนตำแหน่งแล้วอยู่ในตำแหน่งที่สูงทำให้ผู้คนเขารู้สึกแบบอิจฉาแต่ก็ไม่สามารถที่จะนะคะทำอะไรคุณได้นะพลังงานของห้าไม้ค่ะนะมีคนอิจฉาคุณจริงๆนะไพ่ใบนี้ออกมา confirm ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ บางคนเขาอิจฉาเขาทำอะไรคุณได้ไหมนะคะเขาก็แอบนินทาคุณแหละ นะแอบดิสเครดิตคุณนิดนึงนะคะแอบพูดในเรื่องที่ไม่ดีนะคะทำให้คุณเสื่อมเสียเสื่อมเสียชื่อเสียงก็มีค่ะ แต่ว่าแม่หมอมองว่าไม่ไม่มีเกิดผลกระทบอะไรกับคุณหรอก เพราะพลังงานของคุณมีคนมากมายเชื่อมั่นในคำพูดของคุณ เชื่อมั่นและศรัทธาในความเป็นคุณค่ะคนพวกนั้นเขาอาจจะนะคะสร้างความทำลายอยากทำลายความเชื่อมั่นของคุณอยากทำลายในความศรัทธาที่ผู้คนมีให้คุณค่ะโดยการว่าร้ายโดยการนินทานะคะ แต่ทำไมไม่ได้นะนะคะให้เขาอะจะเจอผลกระทบนะคะเขาจะเจอผลสะท้อนย้อนกลับไปเองเนาะ อืมคนพวกนั้นเขาพร้อมที่จะหักหลังคุณอยู่เสมอ อาจจะเป็นพลังงานของคนที่ใกล้ตัวนะคะหน้าไหว้หลังหลอกก็มีคนอิจฉานะถ้ามันถึงเวลานะคะ ตราบใดที่คุณยังมีความสุขอ่ะ มันมันจะสร้างเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจให้เขารู้สึกทุกข์ใจในวันที่คุณมีความสุขนะแล้วคุณก็เป็นคนที่มีความสุขเต็มเปี่ยมล้นเลยนะแต่ถ้าเมื่อใดที่คุณนะคะเขวนิดนึงหรือจะล้มหรือคุณไปโพสอะไรที่เศร้าๆนิดนึงอ่ะ คนที่ไม่เคยกดไลค์เลยดันมากดไลค์นะคะ เขารู้สึกว่าคุณนะจะพลาดแล้วแหละคุณจะตกต่ำแล้วแหละคุณจะล้มแล้วแหละคุณจะทุกข์แล้วแหละนะคะแต่บางทีคุณบอกไม่ได้รู้สึกอะไรเลยอะ แค่แค่โพสแคปชั่นเฉยๆอะไรอย่างนี้นะคะเออมันจะมันจะมีประมาณเนี้ยมันจะมีประมาณเนี้ยมันมีคนรอซ้ำเติมคุณคนที่อิจฉาคุณทำอะไรไม่ได้ รอซ้ำเติมอย่างเดียวค่ะถ้าคุณผิดพลาดหรือทำอะไรที่ผิดพลาดมานะเขาก็นะตั้งใจที่จะซ้ำเติมคุณ คุณจะเห็นนะคะในวันที่คุณ เขวๆอะรู้สึกหรือคุณลองทำอะไรที่พิสูจน์ดูก็ได้นะนะคะคนพวกนี้จะปรากฏตัวเร็วมาก เดี๋ยวมาดูพลังงานไพ่ใบต่อไปนะคะพลังงานของสิบไม้ค่ะ เป็นพลังงานของคนที่แบบคุณเป็นคนที่เก่งในเรื่องการงานมากๆนะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะคุณอาจจะมีงานเยอะงานเข้าเยอะงานเข้ารัวนะคะธุรกิจการงานเจริญเติบโตลูกค้าเยอะนะคะช่วงนี้เวลานี้จะเติบโตการงานจะเติบโตอย่างรวดเร็วจนทำให้นะคะคนที่เขาทำงานร่วมกันกับคุณนะคะเขาอาจจะเป็นคู่แข่งคุณนะอยู่คนละทีมกับคุณอยู่คนละแบรนด์แบรนด์ข้างๆคุณนะคะถ้าเป็นธุรกิจการงานอาจจะเป็นนะคะ ธุรกิจที่เป็นธุรกิจเดียวกับคุณอะเป็นคู่แข่งกับคุณอะ เขามองว่าโอ้โหตอนนี้เวลานี้นะคะคุณดึงดูดลูกค้าเข้าไปหมดเลยอะเออพลังงานของคนพลังงานของคุณนะตอนนี้เวลานี้นะคะ เหมือนกิจการการค้าขายการลงทุนนะคะดีมากๆลูกค้าเข้ามีคนสนับสนุนเยอะนะคะทำให้คนนะเอ็ดอิจฉา เขาอาจจะนะคะไปสืบๆดูว่าเออไปดูดีนะคะขับรถผ่าน ไม่เพียงแค่สื่อโซเชียลออนไลน์แล้วนะบางคนอาจจะขับรถผ่านหน้าร้านคุณนะเดินไปทางบูธของคุณถ้าคุณทำเกี่ยวกับบูธเกี่ยวกับการแข่งในเรื่องของการค้าขายหรือนะคะทำเรื่องเกี่ยวกับการผลงานขายงานขายโปรเจกต์งานคนพวกนี้เขาสืบส่องคุณอยู่ตลอดนะ อืมเขาดูว่ากิจการของคุณการของคุณมันเยอะมากอะงานเข้าเยอะงานเข้ารัวนะคะมันสร้างความอิจฉาแต่แอบนะแอบแอบแอบส่องแอบมองแอบดูค่ะไม่กล้าเปิดเผยตัวตนแต่ก็มีเผลอๆบ้างถ้าคุณลองโพสเศร้าๆหรือทำอะไรที่มันแบบเศร้าๆเหมือนชีวิตมันแบบรันทดนิดนึงนะคนพวกนี้แสดงตัวกดไลค์ทันที แต่ถ้าคุณโพสความสำเร็จโพสความสุขงานเยอะเงินปังอย่างเงี้ยเงียบกริบนะเออลองดูก็ได้นะเขาก็ทำได้แค่นั้นจริงๆทำได้แค่นั้นจริงๆค่ะส่องมองนะสืบเสาะมองมองดูนะคะ เออคนพวกนี้เขาค่อนข้างที่จะ ติดตามคุณถี่เหมือนกันนะ นะเช้าค่ำก็ติดตามนะ เอฟ ซี คุณแหละ เป็น เอฟ ซี อะเนาะ <laughs> นะคะ อิจฉาเป็น เอฟ ซี คอยติดตามนะเห็นธุรกิจการงานของคุณปังปัวปังนะลูกค้าเยอะคนเข้าเยอะธุรกิจดีงานดีนะก็อิจฉา เขาอาจจะซบเซานะเขาอาจจะซบเซาอยู่ก็ได้แต่ไม่เอาเวลาน่ะนะคะไปกระตุ้นตัวเองเนาะไม่เอาเวลาไปพัฒนาตัวเองงานตัวเองอย่างเงี้ยไม่ไม่ทำเอาเวลามาเคลียร์โทรศัพท์หรือว่าติดตามดูคุณนั่นแหละนะคะสอดส่องดูคุณทีๆเลยว่าคุณไปถึงไหนแล้วแต่ตัวเองอ่ะยังนั่งอยู่กับที่นะยังไม่พัฒนายังไม่ทำอะไรเลยนะพลังงานของเขาจะเป็นเช่นนั้นนะคะ เป็นพลังงานของนะคะสองถ้วยค่ะความสัมพันธ์ดีรักดีค่ะโอ้นะคะมีคนอิจฉาในเรื่องความรักของคุณด้วยนะ คุณอาจจะมีคู่รักที่ดีกำลังหวานฉ่ำลงรูปคู่หวานฉ่ำอยู่ไหมนะคะหรือแฟนของคุณลงรูปคู่ของคุณรัวๆหรือเปล่ามีคนอิจฉาคุณอยู่นะนะคะเขาส่องแม้กระทั่งแฟนคุณน่ะส่องแม้กระทั่งคนรักคุณว่าคนรักคุณเขานะคะทำอะไรอยู่เขารักคุณไหมเขานอกใจคุณหรือเปล่านะคะเขาโพสต์ถึงคุณบ้างหรือเปล่าคนรักเขาแฟนเขาอาจจะไม่โพสต์ถึงเขาเลยก็ได้ไม่เคยลงรูปคู่เลยก็ได้นะคะจะลงแต่ละครั้งต้องโดนบังคับ เนาะเออนะคะเป็นเป็นการลงแบบไม่เต็มใจแต่ดูพลังงานของคุณเนี่ยนะคะคนรักของคุณอืมเขาอาจจะดูแลคุณดีมากๆเนาะโพสต์รูปคู่อยู่เสมอพาคุณไปดินเนอร์พาคุณไปนะคะพาคุณไปเกี่ยวกับ ทานอาหารไปเที่ยวแล้วก็ลงรูปคุณรัวๆมันเป็นอะไรที่น่าอิจฉามากๆเลยนะคุณมีคนรักที่ดีนะคุณมีคนรักที่ซื่อสัตย์ คุณอาจจะทำธุรกิจการงานกับคนรักของคุณนะคะแล้วเป็นธุรกิจการงานที่เจริญเติบโตแล้วคุณก็ได้คนรักที่เข้ามาเสริมดวงเสริมชะตานะคะการทำงานการคบกันการรักกันของคุณน่ะมันไปในทิศทางที่ดีมากๆคุณเจอเนื้อคู่ที่ดีคุณเจอเนื้อคู่ที่สวรรค์สรรสร้างมาให้ นะผิดกับเขาคนรักอาจจะไม่แยแสอาจจะไม่ดูแลจนทำให้เขารู้สึกอิจฉานะแม้กระทั่งความรักของคุณนะ <coughs> นะคะเพราะว่าไพ่มันขึ้นตรงกัน พลังงานวันนี้ตอนนี้นะคุณทำให้เขาอิจฉาแม้กระทั่งความรักของคุณ ความรักอันสดใสของคุณคุณดูรักกันดีและคุณดูไปด้วยดีมากๆเลยนะรักให้คนมันอิจฉาเออนะคะแล้วยังไงนะมันมีพลังงานของคนที่อยากเข้าหาคนรักของคุณด้วยนะถ้าเป็นพลังงานของคนเพศเดียวกับคุณที่เขาเอ่อแอบส่องแอบมองคุณและอิจฉาคุณอยู่เนี่ยนะเขาอาจจะไปแจกขนมจีบให้กับแฟนของคุณนะคะไปเตาะแฟนของคุณหวังว่าเขาจะได้นะคะ เอ่อการ take action จากแฟนของคุณบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่กลับถูกเมินเฉย เพราะพลังงานของคุณนะคุณมีคู่รักที่ดีคนรักที่ดีนะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว นะคนรักเขามันรักเพียงคุณเขารักเพียงคุณแล้วเขาก็เชิดชูคุณมากๆนะเขารักคุณมากๆถึงแม้เขาจะดูว่าคุณอาจจะดูว่าไม่ค่อยหวานเลยแม่หมอนะคะแต่เขามั่นคงที่คุณนะแต่ถ้าคนโสดนะคะคุณอาจจะเจอคนรักที่ดีเจอแฟนที่ดีในเร็วๆนี้จนทำให้คนอิจฉาหรือพลังงานของคุณมีเสน่ห์มากๆนะคะมันดึงดูดผู้คนนะคะให้ผู้คนรักใคร ไม่ว่าเขาจะสร้างนะคะกระแสสร้าง account หลุมดำมาโจมตีคุณนะคะมา discredit คุณมาคอมเมนต์ไม่ดีไม่ดีใส่คุณอย่างเงี้ยคุณอาจจะไม่ใส่ใจแล้วก็บล็อกบล็อกไปซะนะคะอืมคนพวกนั้นก็ทำได้แค่นั้นนะ เขาอิจฉาว่าคุณเป็นคนที่มีคนรักมากนะคะดึงดูดคนรักที่ดีดึงดูดกัลยาณมิตรที่ดีเพื่อนที่ดีนะคุณทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จมีแต่คนรักมีแต่คนชื่นชมเสน่ห์แรงด้วยนะคะเมตตามหานิยมในตนของคุณก็เปิด พลังงานนะวันนี้ตอนนี้นะคะ มีแต่คนรุมรักคุณ จนทำให้คนนะบางคน เขาอิจฉาคุณอาจจะเป็นคนที่ใกล้ตัวคุณหน่อยนะ อืมคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณ เพื่อนเก่าคุณทีมงานเก่าคุณ ลูกน้องเก่าคุณเจ้านายเก่าคุณคนรักเก่าคุณนะที่เขารู้สึกเช่นนี้ เป็นพลังงานของนะคะ Ten of Cups คุณเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคนมากๆเลยเนาะ พลังงานของคุณเป็นคนรู้ใจคนนะเป็นคนเข้าใจคุณคนเป็นคนที่ละเอียดอ่อน นะทางด้านความคิดแล้วก็ละเอียดอ่อนทางด้านความพูดมีวาจาที่สุภาพมีคำพูดที่สุภาพมีความเป็นเด็กอ่ะมีความน่ารักมีความสดใสนะคะไพ่เด็กถ้วยขึ้นอยู่กับไพ่ของ The Sun มีความเป็นเด็กอ่ะคุณเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตัวนะคะแม้กระทั่งมีคนเขาเคารพคุณนะคุณก็ไม่เคยที่จะแบบทำตัวเหนือใครอ่ะ นะไม่หลงในในอำนาจไม่หลงในคำคนนะคะเตือนสติตัวเองอยู่เสมอว่าตัวเราเป็นผู้ที่ต้องฝึกฝนเป็นผู้ที่ต้องหาความรู้และมีความอ่อนโยนมีความนอบน้อม นะคะเนี่ยเป็นที่รักใคร่สำหรับผู้คนมากๆนะดวงชะตาของคุณเนี่ยความนอบน้อมของคุณแล้วคุณเป็นคนที่ให้อภัยเก่งด้วยนะเออคุณอาจจะรู้แต่คุณไม่ใส่ใจนะคุณรู้แหละว่าคนที่เขาอิจฉาคุณนะคะเขาทำอะไรคุณไม่ได้หรอกอืมบางครั้งนะ คุณก็โดดเด่นอะโดดเด่นจนเขาอิจฉา นะโดดเด่นจนคนพูดถึงคุณมากมายนะคนคนนั้นเขาอาจจะอยากถูกพูดถึงเหมือนคุณบ้าง นะคะ แต่ไม่มีใครพูดถึงเขาอะ คุณกับเขาอาจจะอายุเท่ากันนะในที่ประชุมในในในงานอะไรอย่างเงี้ย เวลาเขาถามถึงอายุคุณเนี้ยคุณพูดอายุคุณออกไปทุกคนชื่นชมคุณอุ้ยหน้าเด็กจังหน้าใสจังสวยจังอุ้ยทำไมทำอะไรมาทำไมดูเด็กจัง คนเขาชื่นชมในความสดใสความน่ารักของคุณเป็นอย่างนั้นแล้วพลังงานของคนที่เขาอิจฉาคุณก็อาจจะอายุเท่าคุณนะเขาพูดถึงเรื่องอายุของเขาขึ้นไปทุกคนนิ่งนะคะพอหน้าของเขาก็เป็นไปตามวัยและตามอายุประมาณนี้นะที่แม่หมอเปรียบเทียบให้ดูนะเกิดความอิจฉาเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ไม่มีใครสามารถที่ทำอะไรคุณได้นะคุณเป็นคนที่เซนส์แรงอะ ช่วงนี้เชื่อเซนส์ตัวเองได้นะถ้าคุณอยู่ใกล้ใครแล้วคุณรู้สึกว่าชอบคนคนนั้นน่ะเพราะว่าคนคนนั้นเขาก็ชอบคุณเหมือนกันแต่ถ้าคุณอยู่ใกล้ใครแล้วนะคะคุณรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเจอคนคนนี้แล้วรู้สึกว่า ไม่ชอบคนคนนี้เลยรู้สึกไม่ดีจังเลยเวลาที่อยู่ใกล้คนคนนี้ทั้งๆที่เพิ่งแบบนะคะรู้จักกันเพิ่งเห็นกันอย่างเงี้ยเซนส์คุณมันบอกเซนส์คุณมันแรงมากๆนะช่วงนี้เวลานี้นะคะเชื่อเซนส์ตัวเองได้เลยถ้าคุณรู้สึกเช่นนั้นคนนั้นเขาก็รู้สึกเช่นเดียวกับคุณนะคะแต่เขาเพียงแค่ไม่ไม่เปิดเผยตัวเองออกมาแต่พลังข้างในเขาอะมันมันแรงมากมันมันมันแผ่ออกมาเลยว่าเขาไม่ชอบคุณนะแม้กระทั่งหน้าเขายิ้มให้คุณแต่ใจเขาก็ไม่ได้ชอบคุณนะคะพลังงานของคุณเป็นคนที่มีมารยาทอ่อนโยนอ่อนหวานนะ เป็นที่รักใคร่นะคะ พลังงานของชาวลีออดนะคะชาวลัคนาราศีกรกฎธาตุน้ำนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ พลังงานของคนที่มีความสามารถนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ผู้คนจะยอมรับคุณเป็นอย่างมากเลยนะ คนที่เขาอิจฉาคุณต่อยเขาจะแข่งกับคุณในเรื่องใดเขาก็ไม่มีทางที่จะเอาชนะคุณได้เลยแม้แต่เรื่องเดียวค่ะ เพราะคุณเกิดมาพร้อมชัยชนะค่ะ คุณเกิดมาพร้อมนะคะ เกิดมาคุณชนะเลยอะนะคะ <laughs> ไม่ว่าจะเรื่องอะไรอะเออ เพราะว่าคุณไม่เคยคิดจะแข่งกับใครนะคะ คุณอยู่ได้ด้วยความสุขรอบตัวของคุณนะ แต่เขาไม่สามารถที่จะอยู่ได้ ในวันที่คุณมีความสุขนะ ในวันที่คุณถูกชื่นชมเขากลับทุกข์ทรมานใจ มันก็เป็นนะคะเรื่องของเขาเนาะ คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อแข่งกับใคร คุณเกิดมาเพื่อชนะเลยค่ะ เนี่ยคือพลังงานของคุณนะเลิศจริงๆนะคะ เป็นพลังงานของ The World ค่ะ คุณเป็นคนที่สมบูรณ์แบบมากๆ คุณอาจจะเป็นคนที่เกิดวันพฤหัสก็ได้นะ อืม ขอโทษค่ะ เออ วันเสาร์นะคุณอาจเป็นคนที่เกิดวันเสาร์หรือวันจันทร์ก็ได้นะ มีคนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันอาทิตย์นะ คุณเก่ง คุณมีความสามารถ คุณเป็นคนมีชื่อเสียงจนคนอิจฉานะ คุณรู้ไหมว่าคนที่เขาส่องมองคุณณตอนเนี้ยที่มากมายที่แม่หมอถามว่าคนอิจฉาที่ติดตามคุณนะเขาติดตามคุณฝั่งไหนทางไหนคะแม่หมอนะมีทั้งคนใกล้ชิดคุณนะประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนมากเลยแม้กระทั่งคนใกล้ชิดคุณนี่แหละนะเขาก็ไปส่องมองในสื่อโซเชียลออนไลน์คุณแบบตึมมากๆเลย ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์มากๆ สดใสนะคะดูดีเป็นคนที่ดูสมบูรณ์แบบมากๆนะจนคนเขาอิจฉา มีชื่อเสียงจนคนอิจฉา และมีความสุขรอบด้านจนคนอิจฉา นี่คือพลังงานความโดดเด่นนะคะ เลิศเลอ perfect ของคุณที่หมออ่านมาให้ทั้งหมด ถ้าคุณชอบพลังงานดีๆนี้ขอให้คุณน้อมรับเอาไว้นะ คุณจะเป็นผู้ที่ชนะในทุกๆอย่าง ใครอิจฉาคุณนะคิดจะแข่งกับคุณ คุณก็ชนะแต่เกิดนะคะ จงเชื่อในสิ่งนี้เอาไว้นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยหวังสิ่งใดก็ขอให้สุขสมหวังทุกประการ